นะครับทุกๆสายวิญญาณนะครับมาเปิดยานบารมีเรียนเจ้าภาพทุกๆท่านนะครับเรียนเชิญเลยนะครับอ่านะครับปลอดภัยในเนื่องจากพื้นที่ไม่สามารถให้ทุกๆท่านขึ้นในปรมิธีได้นะครับ อ่าทุกท่านก็พนมมืออนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันนะครับ
บารมีแห่งองค์พญานาคาธิบดีเก้ากษัตริย์แห่งจอมนาคา อามุหกะสุภุนะยะขะอาหลังพุทโธ นาคีนาคะลาโพลาภะจะขอน้อมสักการะอัญเชิญสายดิยานกษัตริย์แห่งจอมนาคาและขอน้อมอัญเชิญสายดิยานบารมีแห่งองค์พญานาคราชทุกๆตระกูลขอน้อมอัญเชิญสายดิยานบารมีแห่งองค์พญานาคราชทุกๆสายดิยาน เวีย นาคายะทัตินัง พญานาคอนันต ทุกสายดิยานเอ่ยพระนามก็ดีไม่เอ่ยพระนามก็ดีเออเชิญเธอเชิญเชิญเธอเชิญแก้วแหวนเงินทองจากเมืองทุกๆผู้ทุกๆนามด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
ครับต้องอนุเคราะห์ภัย
พุทธังบังเกิดเปิดทรัพย์นาคราช ธัมมังบังเกิดเปิดทรัพย์นาคราช สังฆังบังเกิดเปิดทรัพย์นาคราช
ดันขึ้นอีกดันขึ้นอีกเลยเปิดเพลงขึ้นเลยครับรัวสัปดาห์ดันเลยดันขึ้นเลยอ่ะดันอีกดันได้เลย
ลูกหลานบารมีขอพระบารมีแห่งสายยาบารมีเจ้าปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์อาสองพิทโลปุสาปุพะอิติสุขโตอาลาพุทโธนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะนะมะอะโอมเรือโอมรือโอมเรือโอมรือสายยาบารมีแห่งองค์เจ้าปู่เวสสุวรรณ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะ
น้อมจอมนาโค ตนประเสริฐพระบุญญาเลิศแล้ว คือแก้วหน่วยมณี สีสง่า สูงฤทธิเกกา โหยิ่งสิ่งบวร อนันตานาคาธิบดีบารมีไพศาล สูงส่ง องค์ยัสมันโสพันผ่องใส องค์ศรีสัตตนาคามีเดโชพยาศรีสุ